เดี๋ยวขึ้นไปนั่งกับคันนี้หน่อย รถเสียพีไปถามหน่อย 7E นี่มัน ใช้ดีไหม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า สวัสดีครับเสีย
สวัสดีครับ
ขออนุญาตครับ
ครับผมอนุญาตเสมอครับ
อนุญาตเสมอ
ครับผม
ถ้าเธอต้องการ
ใช่
โอ้
คิดว่าลืมน้องซะแล้ว
ยไม่เคยลืมหรอก
Happy ดีย้อนหลังครับพี่
ฮะ อะไรนะ
Happy Birthday ย้อนหลังครับ
โอ้ยวาเลนไทน์แล้วดิ
จะ
ได้ไหมวาเลนไทน์ได้ไหม
ได้ อะไรนะพี่
ได้ไหมวาเลนไทน์
ได้เลย
ดอกไม้อ่ะ คิดอะไรเนี่ย
ผมว่า <laughs> ไม่ได้พี่แต่ว่าผมให้เขาแทน
โอ้ย นี่ อ๋อให้อะไรครับ
ให้ดอกไม้ครับ
นี่จริงเหรอ
ใช่ครับ
ให้หนึ่งดอกเหรอ
จะ ให้หลายๆดอก
โอ้หลายดอกเลยเหรอ
ครับ
โอ้ เหนื่อยแย่เลยหลายดอกเนี่ย
ไม่เหนื่อยพี่
<laughs> โอ้เป็นไงสบายดีเนาะ
บายดีครับเป็นไงบ้างครับ
ได้แฟนใหม่ยัง
อ่ะ
ได้แฟนใหม่ยัง
คนเดียวคนเดิม้
โอ คนไหนอ่ะ
คนที่ให้ผมให้พี่ดูไง
ที่ขับมอเตอร์ไซค์มาวันนั้นนะ
ใช่
วันนั้นนะ
ใช่ครับ
โอ้ ด้ามเกียร์มันสั้นไป
ทำไมอะพี่ ผมว่าจะเจาะหลังคาแล้วขึ้นไปนู่นนะ
ต้อง ต้องยาวๆหน่อย
มันไม่สะใจ ไม่ยาวเขาใส่เยอะไงพี่ผมไม่อยากเหมือนชาวบ้านเขา
เอาเหรอ
ใช่ผมไม่อยากผมอยากแตกต่าง
อ๋อนั่นถอดออกเลยครับ
ชอบ จะ <laughs> ได้แล้วผมต่อให้ดู
โอ้ รถสะอาดแท้ ดู เช็ดตลอดเลยบอสน่ะนะ
มันเลอะฝนเฉยๆพี่เมื่อวาน
เมื่อวานฝนตกนี่
ฝนตก ครับผม ไม่งั้นไม่เละอย่างนี้หรอกที่เขานานๆกันไม่ใช่พี่แซะดินอยู่
โอ้ เสะดิน โอ้ วิ่งไกลอยู่นี่เห็นคลานออกตั้งไกล
ไม่ไกลครับที่จริงออกนี่ได้แต่ว่า
คันนี้แรงเหรอ
ทางมันนิ่มฮะ
คันนี้แรงใช่ไหม คันนี้แรงไหม
ไม่แรงครับ
อ๋อโอ้ถ้าว่าแรงยังให้วิ่งลงไปทางนู้นนะ
แบบเดิมๆ โอ้แรงๆไปแล้วพี่
เอ๊ะ
อยู่ทุกคัน
โอ้ โอ้นี่ถ้าวิ่งออกไปตรงนี้นี่
มัน ไวนะพี่
ไวอยู่เนาะ
ไวครับแต่ว่ามันทางมันนุ่ม รถเปล่ายังยุบยุบยุบแล้ว
ที่ขับฟอร์ดมายังแบบ
เกือบแล้ว
โอ้นุ่มๆเลยเนี่ย ออกไปนี่ออกไปนี่ออกไปถนนนู่นนะ
ครับผม ทำมาแล้วทำทางมาแล้วครับ
งานเยอะไหม
มีตลอดนะพี่ นี่ตอนแรกเขาเอา500เที่ยวเองนี่เขาเอาเพิ่มอีกแล้ว
โอ้
1,000 กว่า
เอ้ยคันเล็กไปทำงานอยู่ไหนคันเล็ก
อยู่ข้างกันนะครับทำชั่วโมงอยู่
อ๋อทำชั่วโมงอยู่
ครับผมมีรถวิ่งทอยอยู่คันหนึ่ง
โอ้ โอ้ เอาเงินไปเก็บไว้ไหนหมดเลย ทำงานทั้งสองคัน โอ้
หารถร่วมนะพี่
หารถร่วม
พี่ไม่มาสักที ทักหานนท์บอกว่าวิ่งคาราบาวอยู่
เนี่ย มันไม่มีรถวิ่งเหรอ มันต้องใช้รถวิ่ง
หาคนขับโรบอคอปอะพี่
นะ
หาคนขับโรบอคอปเหรอ ใช่ไหม
หาขับไอ้มะนาวเลย
มะนาว
ใช่
ไอ้หิงมาเนี่ยพี่
ก็ไอ้จะให้ขับโรบอคอปไง
โอ้ ขึ้นรถใหม่เลย
ใช่ขึ้นรถใหม่เลย
ของมาครบยังพี่โทรหาช่างต่อเมื่อวานบอกว่าเหลือหมวกอะ
อู้ไม่หยอดเลยว่ะอู้ขับรถอะไรอย่างงี้นี่
มันไหลอ่ะ
โอ้
แต่เวลาผมหยอดแล้วเขาชอบด่าผม
โอ้เลย
เขาบอกจะหยอดอะไรนั่งหนาป่ะ
อ๋อ
เพราะผมขับช้าเขาก็ด่า ผมขับเร็วเขาก็ด่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม อาจจะยากเนาะ
ใช่เดี๋ยวผมจะให้ขับเองนะ
เออ ขับอย่างงี้ก็ไม่ดีกับแบบ
ใช่พี่
นี้ก็ไม่ดีแบบนั้นก็ไม่ดี อืม เอาใจยากจะให้ขับยังไงวะ
ต้องบินแล้วพี่
ของแต่งก็เหลืออะไรเหลือหมวก นั่นเองหมวกเอ็มตีระเบิด
ผมว่าจะบอกอยู่ว่า วันนั้นแวะไปร้านพี่น้อย
นะ ช่างน้อยเนี่ย อ๋อน้อยอะไรแต่งนะ
ครับจำกัดครับ
ก้าวอะไรแต่งนะ
ก็บอก <laughs> พี่วุฒิว่าบอกซื้ออะไรก็ซื้อหมด
บอกเลย โอ้ยเชื่อไหมหมดไปเกือบ40,000นะ
โอ้ 40,000แกบอกผม
เกือบ ไม่ถึงเกือบ
เกือบ ของยังไม่ครบด้วยไม่ใช่เหรอพี่
อย่าง นี่ว่าจะไปเอาอยู่นี่
หัวตัวหมื่นพัน
โอ้ยบอกว่าให้น่าจะขายกันแค่10,000เดียวก็พอแล้ว
เนาะ ผมไปวันนั้นก็ป้ายยาผมอีกผมเลยบอกว่าไม่อยากเข้าเท่าไหร่หรอกร้านนี้ชอบป้ายยา
เสียน้อย ให้ซื้ออะไรก็ซื้อ
ใช่พี่
เออ
เขาจะให้ไปขับรถให้เขาอยู่เนี่ย
ขับรถไหน
จะจำรถแข่งครับ
คันไหนคันโรบอคอปเลยนะ
นั่นน่ะดิพี่
อู้คลานไกลมากเลยอู้จะเป็นพี่ลัดไปตรงนั้นแล้วแหละ
ผมจะพาลุงทุ่งนาเลยนะ
เอ๊ะ โอ้ดู โอ้ย กว่าจะถึงที่เทถึงว่าได้รอตั้งนานดูอะ
แตรดินอยู่ครับ
ได้เงินเยอะยังนี่
ได้เรื่อยๆครับ
ขับคันนี้ได้เงินเท่าไหร่แล้ว
มันก็ บอกไม่ถูกครับพี่ไม่ได้
เฮ้ยมันต้องบอกถูกเลยมันต้องมีบัญชีดิ
เอาอีกแล้วบัญชีอยู่กับพ่อครับ
อ้าว โอ้หาเงินให้พ่อปะ
ครับผม
มีอะไรกินไหมเนี่ย
มีอะไรกินมีขนมพี่
นมอ่ะ
เดี๋ยวเบียร์
กินเบียร์อะไรตอนนี้ นมอะไรวะ โอเล
สปอนเซอร์
ฮะ
สปอนเซอร์ต้องเข้าเลย อันนี้ก็ได้พี่อะไร
อะไร
เชล
น้ำท่อมป่ะ
เชล
ฮะ
เชล
โอ้น้ำมันเครื่อง
อุ้ย
โอ้ยขับรถไม่มีความนิ่มเลยอู้ อู้อู้ อู้แหนบ โอ้ยหยอดทางหน่อยนี่ดู วิ่งแบบ โอ
ยังไงพี่เอาตอนพี่ไม่มาผมหยอดนะ
้ย จริงเหรอ
ครับ นี่มันก็ไหลไปเรื่อยๆของมันแต่นิดเดียว
วิ่งตามอะไรเรียกอะไร ยถากรรมโอ้ยวิ่งตามอะไร ดูครับ นี่เอามาทำทางสักหนึ่งเที่ยว
พรุ่งนี้เช้าครับเขาบอก
บอก
ครับ
อุ้ยดินก็หมดแล้ว
คุณสานะ
สระเล็กนิดเดียวนะ
เขาบอกว่า
เฮ้ยไอ้นี่มันมาถึงนี่เลยนี่
เนี่ยพี่
นี่ไอ้ดำเนี่ย เออ เอ๊ะ มันตอนพี่ถ่ายคลิปอยู่ดูซานมันก็วิ่งไปนู่นเลย ไอ้ดำนี่เลย
ไอดอลพี่วุฒิ
เออมันวิ่งไปหยอกกับพี่เนี่ย
FC
เออมีคนนำทางก็ไม่ใช่มีหมานำทาง
โอ้ย เป็นไงพี่ดูซาน
โอ้ก็มันก็ดูซานแหละมันจะเป็นโกเบได้ไง
เขาเรียกสมสารนะพี่
อ๋อสมซานเหรอ
สมสาร
อ๋อ ก็ดีอยู่เด้
เป็นไงพี่มาร์คดีเสียงนิ่มไหม
อุ้ยหอน เสียงหอน
มันแคทเลยอ่ะ
ตามหอนแหม
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเขาจะทานแล้วนะ
เนี่ยผมขับช้าเขาชอบจี้ตูดกัน
โอเค ผมออกตรงนี้นะ
ครับ
ออกหน้าฟาร์มไก่ด้วยเหรอ
ครับพี่
โอ้ อันนี้เบาะโหลดอ่ะ
ครับ
ไอตอนนั้นพี่มาเบาะโหลดยังวะ
โอ้ผมโหลดตั้งแต่ออกจากอู่แล้วพี่
อ๋อ
เอ๊ะเนี่ยแค่นี้พี่ลืมแล้ว
ลืมแล้วอ่ะ ก็ ความจำสั้นเนาะ
รถพี่หลายคันเกิน มีแผนยาวอะไรอีกไหมพี่
ถอดเบาะออกเลย
ทำไมอ่ะ
ใส่หมอน
โอ้ตายแล้ว ผมว่าจะเอากระดานมาวางอยู่
ว่าจะเล่น8น็อต
นั่น ผมก็เล็งๆอยู่เหมือนกันนะ
โอเค
แต่ว่า มัน 65,000 พี่
ฮะ
แปลง
อ๋อซื้อชุดเพลามานะ
ใช่ครับ ไม่แปลงผมก็อาจจะเปลี่ยนกระทะ19
19 6น็อต
ครับ
เหมือนของเสียน้อยอะ
ใช่ครับ
ก็สวยแล้ว
17มัน จะเทิร์นเปลี่ยนนะพี่ทีเดียวดีกว่า ไม่อยากเปลี่ยนหลายรอบ เปลี่ยนหลายรอบพ่อบ่น
หอนแข่งกับคันนี้หน่อยดิเนี่ยหอนใส่คันนี้เลย นี่ เขาหอนกว่าอีก
เพราะเท่าเดียวไหมพี่
หอนโอ้ยคันนี้หอนแรง
ของผมอ่ะ
6M60 น่ะไม่
ใช่ใช่ใช่
โซ่
เครื่องใหญ่นะ
กดหอนกดหอนเลย โอ้ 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 โอ้ไม่มีหยอดเลยครับ โอ้ ไม่กล้าจ้างเลยครับกับเงี้ย
พี่อย่าพูดอย่างนั้นดิ <laughs>
เดี๋ยวนะ โอ้ทางพอไปได้เหรอ
โอ้พี่ต้องเห็น
แต่ทางง่ายเด้น้องนี่ตรงเนี้ยถึงนี่แล้วเนี่ย
ใช่ครับ พี่ต้องเห็นวันนั้นนะวันนั้นวิ่งไกลกว่านี้อีกแล้วทางแบบโอ้โห ผมคานเลยอ่ะ
เอ๊ะ โอ้วิ่งกันสองทีมงานเลยครับ
วันนั้นรถน้ำมันจะเหยียบคอกันนะพี่3-4ทีมงานนะ
เหรอ
ครับ
โอ้ ดีนะเหยียบคอไม่ได้เหยียบติง เหยียบติงนี่
ร้อง
โอ้ รู้สึกรถหายไปหลายคันนั้นเนี่ย
หายไป มีมาเพิ่มพี่ไม่รู้เลย
เอาเหรออี
มันมีมาเพิ่มคันหนึ่ง
เพิ่มคันไหน
ไอปีอะพี่
ฮะ
ไอปี 4J เมื่อกี้เนี่ย
อันไหนวะ
รถหายไอคันไฟเตอร์หายไปพี่คันไฟเตอร์ไปธุระ
เออไฟเตอร์
หายไปคันเดียวครับ
อ๋อหายหนึ่งคัน เอ๊ะวันนั้นมันเยอะกว่านี้นะ
ก็10 คันนะพี่ตอนนี้11 คัน
อ๋อเหรอ
ครับ ก็ตัดไปทอยคันหนึ่งไงพี่
อืม โอ้ โอ้นี่รีบทำเที่ยวใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้รีบพี่มันได้รอบมันนะครับ
อ๋อต้องตามรอบ
ใช่ครับ
โอ้ นี่ถ้าหมาวิ่งตัดหน้ายังไงเนี่ย
ไม่เบรกครับ
โอ้ เหยียบเลย
เหยียบพี่ แล้วจะเบรกทำไมเปลืองครับพี่
โอ้
วันนั้นเขาก็เหยียบหมากัน2 ตัวนะ
นี่
ล้อหลัง
อ๋อ เก็บขึ้นรถเลยเหรอ
น่าจะเละหมดแล้วพี่ไม่น่าอร่อยแล้ว
โอ้ยถ้าแถวบ้านพี่เหยียบนี่เก็บขึ้นรถเลยนะ
<laughs> ทำลายหลักฐาน
ไม่อะไปย่าง
ปิ้งอะพี่ยาก
<laughs> ย่างเลยเหรอ
เขาบอกกินหมาอ้วนนะพี่
โอ้ กินหมาแรงดีเด้
ผมก็ไม่รู้ว่า กับข้าวตอนเที่ยงเขาก็อาจจะมีปนๆมาผมก็ว่าแปลกๆอยู่
เนี่ย อ๋อ แถวบ้านพี่ตัวละ100เนี่ย จนหมาเกลี้ยงหมู่บ้านแล้ว โอ้ ไม่ใส่ทำไมไม่หนวกหูบอก
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแล้วพี่
อู้
ฟอฟอฟอ
สับเกียร์ สับเกียร์ยังกับรถแข่งครับ
ครับ ก็ปกติอะพี่
อ๋อ เมื่อไรจะไปขับรถแข่งอีก
โอ้ยังไม่ว่างเลยครับหน้าฝนนั่นแหละพี่ ไปพี่
ไอ ตอนไหนอะ
เป็นแนวเหรอ
เดือนอะไร
พฤษภาครับกลางพฤษภา
โอ้ยล่องอีกแล้วไหนบอกใกล้ๆโอ้
เดี๋ยวก็ถึงแล้วนี่
อะ เอาก็เทตรงนี้เหรอทีมงานนั่นน่ะ
ไม่ใช่พี่นู่นไปนู่นนี่
โอ้ อุ้ยคันนี้น่าจะมีสัก10 เกียร์ว่ะ เนาะ
รอบเหลือพี่จะใส่อีตันอยู่นี้
โอ้สายนีตันนะ
ครับ
โอ้ยเอาอีแตนมาใส่ก่อนไหม
<laughs>
โอ้ตีโค้งน่ากลัว
อย่าดราม่ากันนะครับ
เออ
มันทุ่งนาไม่ใช่หมู่บ้าน
อ๋อ อย่าดราม่าฮะ
มันได้รอบไหมพี่
ไอ้วัว
ประยุทธ์
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้อันตราย โอ้จะถึงแล้วเหรอ
นี่ไงพี่
โอ้นี่นะ
อันนี้ทำชั่วโมงอยู่
นี่ตรงนี้นะ
ครับ
งานเยอะจริงๆเลย หางานเก่งเอ๊ะทีมงานนี้เนี่ย หน้าฝนมีให้วิ่งไหมหน้าฝน
มีสต็อกมีครับ
เนี่ย
สต็อกมีซื้อดินไปแล้ว
โอ้
ดินชลประทานครับ
เนี่ย ไม่ไกลนะแต่คลานออกจากบ่อไกลไปหน่อย
ใช่ครับเสียเวลาตรงนั้นเฉย
เสียเวลา ดูครับจะตามกันหน้าทันแล้ว โอ้ยจะลุ่มเลยว่ะ นี่รับตั๋วกับเจ้าของที่เที่ยวเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้พี่27
27โอ้
27ดันพร้อม
27พร้อมดัน
ครับผม
โอ้ใช้ได้นะ รถไถกินหมูเลยเนาะ
กินดินพี่
เอาเหรอ
<laughs>
ได้แล้ว เดี๋ยวพี่ลงไปนั่งคันนู้นดีกว่าวะ
ทางไหนพี่
นู่นนะ
โอ้จุกมาก
นะ หัวสปริงนี่
โอ้โหสปริงถั่วหมดแล้ว
เนี่ย โอ้ไปที่สบายสบายเลยเนาะ
ใช่พี่ มันก็ไม่สบายนะครับมันเหนื่อยหน่อย
อ๋อ
หมดแค่ไหนก็แค่นั้น
โอ้ยถอยแบบนี้รถไถด่าเด้นี่ถอยไม่ถึงเนี่ย
โดนทุกวัน
เอา เรามีช่องแล้วเหรอ
มีนะครับ
ช่องอะไรนะ
ทีมงาน CCS Channel
โอ
พูดผิด
้
TCS Channel ครับ
TCS Channel
ครับผม
TCS Channel เลยนะ
ช่อง
พิมพ์ไปก็เจอ
ชื่อช่องทีมงาน TCS Channel ครับ
โอ้
100 ซับแล้วพี่
ถ่ายอะไรถ่ายหนังโป๊อ่ะ
จะโอ้โห พี่เอาดีๆผมมาเถอะ
โอ้ โอ้ โอเคถ่ายอะไรครับถ่ายแบบไหน
ก็ถ่ายไปเรื่อยครับ
อ๋อถ่ายไปเรื่อยอ๋อ
วันไหน วันไหนขยันหน่อยก็ถ่ายครับ
อ๋ออ๋อ
ก็ถ่าย
มีกี่คลิปแล้ว
4-5 คลิปครับ
นี่โอ้ 4-5 เกม
คนดูน้อยพี่หมื่น
โอ้ คนดูน้อย
หมื่นหนึ่งมั่ง7,000
โอ้นี่น่ะน้อยโอ้ไม่น้อยแล้วเนี่ย
น้อยพี่ sub น้อยอยู่เลย
ซับเท่าไหร่
sub 100เดียวเองพี่ร้อย
ซับ 100เดียวคนดูเป็นหมื่นเลยเหรอ
ครับ
อู้ ปั๊มยอดปั๊มวิวหรือเปล่าเนี่ยฮะ
นั่นเป็นงั้นอีก <laughs> เอ้าผมลืมพี่มาอยู่นี่อ่ะ
อะไร
พี่ไม่ลงนี่อ่ะ
เฮ้ยไม่ลงไป bye bye กับเสียพีครับ
บายครับ
ครับผม